สวัสดีครับสี่แยกประจวบครับ มุ่งหน้าไป ล่องใต้ครับถนนเพชรเกษมครับ ตรงนี้สี่แยกประจวบนะครับหรือว่าข้างหน้าก็แยกซ้ายเนี่ยก็เข้าตัวเมืองประจวบได้ โอ้โหประจวบคีรีขันธ์ครับ ถนนสี่เลนครับโอ้โหแจ่มเลยจะต้อง กิตติครับรีวิวถนนครับเพื่อนๆดูแล้วอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจนะครับ ก็ขับรถไปทั่วประเทศไทยไอ้ดูสภาพถนนเพชรเกษมช่วงสี่แยกประจวบ นี่ งานก่อสร้างข้างหน้าชิดซ้ายครับ เมื่อก่อนมาขายของก็อยู่ระแวกแถวนี้แหละลงไปข้างล่างไม่ขึ้นมามากจากสี่แยกไม่ขึ้นไปข้างบน นี่ สี่แยกประจวบทำไมมันมืดมืดนะมืดฝุ่น โทรศัพท์ตั้งแต่ซื้อมา เป็นอะไรไม่แจ่ม แต่ตอนนี้ไม่มีพระอาทิตย์นะครับเพราะว่าโดน ฝุ่นโดนเมฆมันบัง ทับสแก41ชุมพร185ครับเลี้ยวซ้ายกองบิน5ครับตรงไปครับทับสแกกับชุมพรนะ ถนนหมายเลข41ถนนเพชรเกษมนะครับบางคนเข้าใจว่าถนนสายเอเชียแล้วผมนั้นเหนื่อยเลยครับ โอ้ กองบิน5ครับเลี้ยวขวาบ้านหนองขามครับตรงไปชุมพรกับทับสแกครับ ปั๊มเชลครับ ข้างหน้า โฮมโปรครับไฟแดง
ถนนหมายเลข 4
ถนนหมายเลข4ใช่ไหมหมายเลข4ตัวเดียวอ่ะ นี่ครับท่านผู้ชมคลิปสั้นๆอีกแล้วครับคลิปนี้ฮะนี่ตรงนี้นะฮะ เป็นโรงแรมดังครับ เนี่ยโรงแรมดังนะผมให้ดูนะโทษทีนะนี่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 เห็นไหม ทำไมมันมืดจัง นี่ปลาที่ก็ออก เห็นไหม โรงแรมประจวบสามอ่าว นี่ ไปไหนไปไหนไปไหน โอเคครับ สี่แยกไฟแดงเลี้ยวซ้าย ก็โดนอีกเส้นนะแต่ว่าไม่ใช่เส้นหลักเมื่อกี้นะ ตอนนี้ครับหัวหินนะ โอเคครับติดไฟแดงผมตัดคลิปครับเดี๋ยวเริ่มต้นใหม่ครับ